ทรัมป์ Daily มาอีกแล้ว แต่เป็นคนใกล้ตัวทรัมป์นะคะ รอบนี้ที่เป็นข่าว
ใช่
ซึ่งเรากำลังจะพูดถึงก็คือ
อืม
รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐ มีเรื่องอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณเทพชัย ก็คือแชทหลุด <chuckles> แชทหลุดรอบสอง
<laughs>
เป็นข่าวกลับมาหลอกหลอนพีท เฮกเซธอีกรอบหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวนะครับว่าตอนนี้ทรัมป์กำลังมองซ้ายมองขวาที่จะหาใครมาแทน พีท เฮกเซธดีนะครับ เพราะว่าเจอเรื่องอื้อฉาวเยอะเหลือเกิน นะครับ ยิ่งที่ที่คุณแพรพูดถึงนะครับว่าเป็นแชทหลุดเนี่ยไม่ใช่แชทธรรมดาไงมันเป็นแชท ที่ผ่านส่งผ่านเป็นข้อความผ่านทางกลุ่มแอปที่เรียกว่า Signal ใช่ไหมครับเคยเป็นข่าวอยู่ครั้งนึงถ้าจำได้ไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับที่มีการ
ค่ะ ค่ะ
เชิญ
ปลายเดือนมีนา
นักข่าว จากแอตแลนติกมาโดยเซ่อๆซาๆยังไงไม่ชูเชิญเข้ามาอยู่ในกลุ่มแชทด้วย
<chuckles>
แล้วก็มีการปล่อยแผนการจะโจมตีกลุ่มฮูตีในเยเมน ให้นักข่าวรู้ด้วยนะใช่ไหมและล่าสุดก็ปรากฏว่ามันมีการแชทอีกอีกอีกชุดหนึ่ง
ใช่
และแชทที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนี่แหละเรื่องการโจมตีกลุ่มฮูตีในเยเมนเนี่ยแต่ว่ากลุ่มคนที่
ใช่ค่ะ
ที่พีท เฮกเซธเนี่ยเขาส่งข้อความไปถึงด้วยนั้นไม่ใช่เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปฏิบัติการนี้เลยนะเป็นญาติพี่น้อง นะครับมีน้องชายมีภรรยามีทนายความส่วนตัวอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยซึ่งคนพวกนี้ไม่ควรที่จะมาเกี่ยวข้องรับรู้เรื่องเหล่านี้เลยนะครับมันก็เลยมีคำถามใหญ่ว่าโอ้คนระดับรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย มันทำอะไรที่มันสะเพร่าได้ขนาดนี้เลยเหรอก็เลยมีคำถามใหญ่เลยว่าเอ๊ะแล้วแล้วทรัมป์ก็จะทนได้ไหมน่ะเพราะทรัมป์ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยทนอะไรก็ตามที่มันทำให้เขาเสียหน้าไง แต่ว่าเที่ยวนี้ทรัมป์ก็ยังยืนเคียงข้างพีท
ค่ะ
เฮกเซธอยู่ดีใช่ไหมครับ
ก็ยัง ยังปกป้องอยู่นะคะ คือไอ้กลุ่มแรกเนี่ยเป็น Signal Chat ที่ เล่ารายละเอียด real time เลยเรื่องการโจมตีในกลุ่มกบฏฮูตีเนี่ยนะคะ คือแต่กลุ่มนั้นเนี่ยก็ยัง ยังโอเคนะ กลุ่มนั้นยังมี เจ ดี Vance อย่างเงี้ยค่ะ อ่า จอห์น
เออ
แรดคลิฟ ที่เป็นผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ ใช่ไหมคะ ไมเคิล วอลซ์ ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงอะไรทั้งหลายแหล่ แต่รอบนี้เนี่ยภรรยา น้องชายและทนายความ ซึ่งโอเคภรรยาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับงานในกระทรวงกลาโหมเลย แต่ว่าน้องชายกับทนายความยัง เขาบอกว่ายังมีตำแหน่งอยู่ในนั้น แต่ก็ยังมีคำถามนะคะว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับการที่จะต้องรับรู้ข้อมูลเหล่านี้ด้วยไหม
อืม
แต่ประเด็นสำคัญไม่ใช่แค่บุคคลวงนอก แต่เป็นการแชร์ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยในแชทกลุ่มซึ่งเป็น เรียกว่าเหมือนบุคคลที่สามอะ เป็น third party ที่เจ้าของบริษัทแชทเนี่ยเขาก็รู้ไปด้วยได้ว่าเราคุยอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย อ่า รอบนี้เป็น New York Times ใช่ไหมคะ ที่ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับกลุ่มแชทอันที่สองนี้
ครับ
แต่ทางทำเนียบขาวก็ยังยืนยันนะคะว่ามีการแชร์ข้อมูลที่เป็นความลับ <chuckles>
พีท เฮกเซธก็ก็เสียงแข็งก็เสียงแข็งนะก็ไม่เสมือนพูดเสมือนอย่างว่าไม่มีอะไรผิดก็ไม่ยืนยันไม่ปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นแต่พูดทำนองว่าโอ้ยมันเป็นข่าวปล่อยจากคนที่ไม่ชอบผมหาเรื่องปล่อยข่าวโจมตีผมนะครับ
ก็ยังเบี้ยวอยู่ อืม
ก็นี่เป็นสไตล์ของของทั้งตัวทรัมป์เองแล้วก็คนรอบข้างแหละถ้าก็พยายามจะโยนความผิดทุกอย่างให้กับหนึ่งคนที่ปล่อยข่าวที่อยู่ใน รอบข้างของตัวเองแล้วก็ไปโทษสื่อมวลชนด้วยว่าเจตนาที่จะขุดคุยเรื่องที่ไม่มีสาระเรื่องที่มันไม่เป็นความจริงนะครับแต่ว่าทั้งหมดที่ว่านี้นะครับมันก็ไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่ว่าพยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็นไง โยนความผิดให้กับคนปล่อยข่าวโยนความผิดให้กับสื่อที่ขยายความในเรื่องนี้
อา เอ่อ คนวงในทรัมป์เขาใช้ ใช้คำว่า Trump hating media คือสื่อเกลียดทรัมป์
เออ
ที่พยายามจ้องจะทำลายคนที่สนับสนุนทรัมป์ด้วย อะไรเงี้ย แต่เขา เมื่อวานนี้ พีท เฮกเซธ เอ่อ ไปงานอีสเตอร์ที่ทำเนียบขาว ก็คุยกับผู้สื่อข่าวบอกมันไม่สำเร็จหรอกนะ ต้องจะทำลายผมนะ ผม ผม มันผมมันแตกต่าง
อืม
เขาว่าอย่างงี้
ใช่ใช่ครับ
แต่จริงๆตัวเขาก็เคยทำงาน Fox News ภรรยาก็เป็นโปรดิวเซอร์ Fox News แต่ตอนนี้
อืม
พออยู่ในรัฐบาลก็เกลียดนักข่าวเลย <chuckles>
<laughs>
เกลียด แต่จริงๆตัวเองก็เคยเป็นนักข่าวมาก่อน
เออใช่ใช่คือตอนนี้ทรัมป์ทรัมป์เขาประกาศตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วว่าเขากลับมาทำเนียบขาวอีกรอบหนึ่งเนี่ยใครที่อยู่ในทำเนียบขาว
<chuckles>
ใครที่อยู่ในหน่วยงานของรัฐบาลแล้วก็เอาข่าวไปปล่อยกับสื่อมวลชนเนี่ยจะต้องโดนเด็ดหัวหมดละ นะครับแล้วทรัมป์เองก็อย่างที่เราทราบกันว่าเขาทัศนคติของทรัมป์ต่อสื่อนะครับโดยเฉพาะสื่อที่ตรวจสอบเขาเนี่ยมันไม่ดีมาตลอด นะครับสังเกตด้วยดีเวลามีการแถลงข่าวในทำเนียบขาวแล้วถ้ามีนักข่าวจากสำนักข่าวหรือสื่อที่ทรัมป์ไม่ชอบหน้านะครับอย่างเช่น ซี เอ็น เอ็น
เอพี
หรือสื่อที่ เอ พี เนี่ยทรัมป์ก็จะแทนที่จะตอบคำถามทันทีก็บอกว่าโอ้ยคำถามมาจากสื่อที่ไม่น่าเชื่อถืออีกแล้วอย่างเงี้ยนะก็จะเริ่มต้นแบบนี้ คุณ
ทะเลาะกับนักข่าว
หรือว่า
<chuckles>
ใช่คือเพราะนักข่าวประจำคือแทนที่จะตอบคำถามทันทีนะก็จะต้องมีลูกสร้อยเล่นแบบนี้แหละทำให้เห็นว่าคือด้อยค่านักข่าวทันทีก่อนที่จะตอบคำถามโอ้ยพวกคุณเป็นพวก
ค่ะ
fake news ถามแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วค่อยตอบคำถาม
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องจิตแข็ง <chuckles>
ล่าสุดโฆษกทำเนียบขาว ล่าสุดโฆษกทำเนียบขาวแคโรไลน์เลวิตก็ยืนยันนะครับว่าได้คุยกับทรัมป์แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ปฏิเสธข่าวว่าทรัมป์กำลังเริ่มหารัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่มาแทนเฮกเซธนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขายืนยันว่าทรัมป์ยังมีความเชื่อมั่นในตัวของรัฐมนตรีกลาโหมคนปัจจุบันนี้ แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนเฮกเซธอย่างเต็มที่ต่อไปเลยนะครับ
อืม ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโพลที่ออกมาเนี่ย หลาย <chuckles> เอ่อ เรื่องของการเปลี่ยนเรื่อง คือตัวทรัมป์เนี่ยคะแนนนิยมล่าสุดโพลอย่างที่รายงานมาเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของ สาม เดือนแรกของประธานาธิบดีคนอื่นๆมากๆ เพราะคนอื่นๆเนี่ยได้กัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวผู้นำก็ได้ต่ำมาก แล้วก็ในครม.ของเขาเนี่ยก็คะแนนนิยมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยค่ะ แต่ว่า
อืม
ก็ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีการปรับหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ดูล่าสุดเนี่ยก็คือทรัมป์ก็ยังยืนหยัดเคียงข้างพีท เฮกเซธ ยังรักกันอยู่ค่ะคุณผู้ชม